ดีค่ะเด็กๆมาพบครูพรอีกครั้งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมค่ะ อาทิตย์ที่แล้วครูพรให้เด็กๆอ่านเลขหนึ่งถึงยี่สิบไปนะคะแต่ที่นี้ครูพรจะให้เด็กๆอ่านเพิ่มอีกค่ะโดยอ่านจากเลขหนึ่งถึงเลขสามสิบนะคะอ่านเด็กๆอ่านพร้อมครูพรเลยค่ะตามครูพรนะคะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้าเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ เลขสิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งเลขสิบสองมีหนึ่งกับสอง เลขสิบสามมีหนึ่งกับสาม เลขสิบสี่มีหนึ่งกับสี่ เลขสิบห้ามีหนึ่งกับห้า เลขสิบหกมีหนึ่งกับหก เลขสิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด เลขสิบแปดมีหนึ่งกับแปด เลขสิบเก้ามีหนึ่งกับเก้าเลขยี่สิบมีสองกับศูนย์ ยี่สิบเอ็ดมีสองกับหนึ่ง ยี่สิบสองมีสองกับสอง ยี่สิบสามมีสองกับสาม ยี่สิบสี่มีสองกับสี่ ยี่สิบห้ามีสองกับห้า ยี่สิบหกมีสองกับหก ยี่สิบเจ็ดมีสองกับเจ็ด ยี่สิบแปดมีสองกับแปด ยี่สิบเก้ามีสองกับเก้า เลขสามสิบมีสามกับศูนย์เด็กๆนะคะอ่านทบทวนหนึ่งถึงสามสิบด้วยนะคะแล้ววันนี้ครูพรจะมีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่กับหน้าห้าค่ะ โดยนับภาพและเขียนจำนวน ฝึกเขียนตามเส้นปะนะคะ อ่าให้เด็กๆเขียนจากเลขสิบเอ็ด ไปถึงเลขยี่สิบนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนแล้ว อาร์ พี โอ ส่งคลิปให้ครูพรด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านเลขหนึ่งเลขสามสิบด้วยนะคะ อ่าวันนี้ครูพรก็มี การบ้านให้เด็กๆทำแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ